วันนี้ผมก็จะมาเล่าเรื่องตำนานหลอนนะครับ อาถรรพ์วัดร้าง 4 คำสาป ปู่โสมเฝ้าทรัพย์ ความเชื่อโบราณห้ามล่วงเกิน ขณะนี้ก็มีผู้ที่เข้าไปบูรณะวัดร้างหลายแห่งทั่วประเทศนะครับ แต่ตามความเชื่อโบราณ พื้นที่วัดบางจุดอาจจะมีอาถรรพ์ปู่โสมเฝ้าทรัพย์ ทำให้บางคนที่เข้าไปเจ็บป่วย จนยากที่จะเยียวยา และตามความเชื่อโบราณนะครับ บริเวณฐานเจดีย์วัดร้าง ก็ไม่ควรเข้าไปก้าวล่วง เพราะอาจจะเป็นพื้นที่อาถรรพ์ครับ ความเชื่อโบราณนี้ ใครจะเชื่อหรือไม่ ก็แล้วแต่วิจารณญาณของแต่ละคนนะครับ ผู้ที่ศึกษาด้านโหราศาสตร์และไสยเวท ก็บอกว่าวัดร้างในไทยที่ขาดการดูแลในขณะนี้มีจำนวนมาก จากกระแสที่ประชาชนหันมาบูรณะวัดร้างก็เป็นเรื่องดีครับ แต่ทางความเชื่อโบราณ วัดบางแห่งมีอาถรรพ์ เพราะคนสมัยก่อนนะครับ จะมีการสะกดวิญญาณไว้เฝ้าสถานที่ โดยเฉพาะวัดที่พระมหากษัตริย์สร้างครับ ซึ่งพื้นที่อาถรรพ์ส่วนใหญ่จะอยู่บริเวณเจดีย์และโบสถ์ ทั้งนี้ตามความเชื่อโบราณเกี่ยวกับอาถรรพ์วัดร้าง ก็มีดังนี้ครับ อาถรรพ์ที่ 1 ตามตำราโบราณใช้รูปแบบอันตรีนิสิงเห เป็นผังในการวางโครงสร้างของวัดที่พระมหากษัตริย์ทรงสร้าง แต่ถ้าเป็นวัดของสามัญชนครับ จะเน้นรูปแบบตามความสะดวก จึงไม่ค่อยมีอาถรรพ์ ปกติการบูรณะวัดร้าง ต้องมีการพี เพื่อบอกกับวิญญาณที่เฝ้าอยู่ในสถานที่นั้น จำเป็นจะต้องมีผู้ที่มีความรู้ในการทำพิธีบวงสรวงให้ถูกต้อง และต้องทำการขอขมาเพื่อการรื้อถอนครับ เพราะพื้นที่วัดมีการวางอาถรรพ์รักษาไว้ โดยไม่ให้มนุษย์และอมนุษย์เข้ามาวุ่นวายในพื้นที่ครับ ตามความเชื่อวัดร้างที่มีการผูกอาถรรพ์และอาคมไว้แน่นหนา พื้นที่บริเวณนั้นจะไม่ค่อยทรุดโทรมครับ ตัวอย่างเช่น วัดร้างหลายแห่งในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ก่อนที่กรมศิลป์จะเข้าไปทำการบูรณะ ก็มีเจดีย์ที่มีสภาพสมบูรณ์อย่างมาก ตามความเชื่อระบุว่าเจดีย์นั้นมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์สถิตอยู่ครับ อาถรรพ์ที่2ครับ จุดที่มีอาถรรพ์จะอยู่ในส่วนของเจดีย์ที่มีการฝังพระบรมสารีริกธาตุไว้ อยู่บริเวณฐานเจดีย์ แล้วสร้างองค์เจดีย์คุมไว้ ดังนั้นครับ จุดที่ไม่ควรเข้าไปจะอยู่บริเวณส่วนกลางของเจดีย์ ในขณะเดียวกันครับ ตามความเชื่อจะมีทวารบาล ปกปักรักษาไว้บริเวณมุมของเจดีย์ จึงไม่ควรเข้าไปบริเวณมุมทั้ง4ทิศ เนื่องจากจะมีการสะกดอาถรรพ์ไว้ อาถรรพ์ที่3ครับ อาถรรพ์ของวัดร้างโบราณ มีการนำวิญญาณมาตรึงไว้ในสถานที่เพื่อให้อยู่เฝ้าดูแล โดยคนที่เข้าไปแล้วจะเจอสิ่งลี้ลับ อาจถูกวิญญาณที่เฝ้ารักษาบริเวณนั้นตามมา ทำให้เกิดอาการเจ็บป่วย ทั้งกับตัวเองและคนใกล้ชิด หรือทำให้เกิดอุบัติเหตุ ประกอบกิจกรรมงานต่างๆ ไม่ประสบความสำเร็จ โลกปัจจุบันพื้นที่วัดร้างหลายแห่งถูกเปลี่ยนเป็นพื้นที่ทำกิน แต่ส่วนใหญ่ตามความเชื่อโบราณ คนทั่วไปมักไม่เข้าไปยุ่งกับพื้นที่วัดร้าง เพราะเชื่อว่าทำให้ชีวิตไม่สมบูรณ์ หากอยู่อาศัยก็จะมีเรื่องร้อนใจครับ ทำมาหากินก็ไม่ขึ้น แต่ถ้าหลีกเลี่ยงไม่ได้ ก็ควรทำกิจกรรมต่างๆ โดยการเคารพสถานที่ และบอกกล่าวให้ชัดเจนครับ อาถรรพ์ที่ 4 จากประสบการณ์ที่เคยสัมผัสนะครับ วัดร้างที่มีอาถรรพ์รุนแรง ส่วนใหญ่จะอยู่ในพื้นที่อยุธยา เพราะส่วนใหญ่เป็นวัดที่กษัตริย์สร้าง ครั้งกรุงศรีอยุธยารุ่งเรือง ประกอบกับยุคนั้นนะครับ วัดเป็นศูนย์รวมของนักปราชญ์และวิทยาคม ขณะเดียวกัน วัดในอยุธยาส่วนใหญ่ ก็จะมีกู่เก็บสมบัติครับ เลยทำให้มีคนที่ยอมพลีชีพ เพื่อเป็นปู่โสมเฝ้าสมบัติ บางครั้งก็มีคนถูกฆ่าเพื่อตรึงวิญญาณครับ ให้เป็นบริวารของปู่โสมในสถานที่นั้นครับ ที่ผ่านมาก็มีหลายคนไปเที่ยวโบราณสถานนะครับ แล้วก็มีอาการเจ็บป่วยกลับมา เนื่องจากไปแล้วล่วงเกินสถานที่ ดังนั้นการไปเที่ยวในสถานที่นี้นะครับ ก็ควรจะสำรวม และสังเกตสถานที่ด้วย เพื่อไม่ให้เกิดสิ่งที่ไม่ดีกลับมา ส่วนผู้ที่ต้องการเข้าไปบูรณะวัดร้างนะครับ ส่วนหนึ่งก็มีวัตถุประสงค์ที่ดี แต่บางครั้งอาจจะมีล่วงเกินสถานที่โดยไม่รู้ตัวครับ ดังนั้นควรจะมีผู้ที่รู้เรื่องเหล่านี้นะครับ เข้าไปด้วย เพื่อแนะนำให้ระวังในจุดที่อาจจะเกิดปัญหาตามความเชื่อครับ